มีนาแล้วยื่นภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหรือยังครับ ภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับคือแบบแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ปีนี้ครับถ้ายื่นแบบกระดาษนะครับก็จะสิ้นสุดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้ายื่นเป็นแบบอินเทอร์เน็ตก็จะสิ้นสุดภายในวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่มีรายได้ทางเดียวครับก็คือเงินเดือนนะครับ ก็ให้ใช้แบบภงดเก้าหนึ่งยื่นได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็หัก ค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนปกติ แต่ถ้ามีรายได้หลายทางครับแนะนำให้ใช้ภงดเก้าสิบนะครับซึ่งตามประมวลรัษฎากร มาตราสี่สิบครับวงเล็บ หนึ่งถึงแปด เขาแบ่งรายได้เป็นแบบนี้ครับ วงเล็บหนึ่งครับคือเงินเดือนครับวงเล็บสองก็คือค่าในหน้าค่าธรรมเนียม ค่าเบี้ยประชุมทั้งหลายนะครับวงเล็บสามก็จะเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่ากูดวิล วงเล็บที่สี่ก็จะเป็นดอกเบี้ยรับของธนาคารนะครับแล้วก็เงินปันผลจากหุ้นต่างๆนะครับ วงเล็บที่ห้าครับจะเป็นค่าเช่า ครับวงเล็บที่หกครับก็จะเป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระ นะครับเช่นทนายนักบัญชีออดิต นะครับหมอวิศวกรอย่างนี้นะครับ วงเล็บที่เจ็ดครับจะเป็นได้จากธุรกิจรับเหมานะครับแล้วก็วงเล็บที่แปดก็จะเป็น เงินได้อื่นๆที่นอกเหนือ หนึ่งถึงเจ็ด อย่างเช่นพวกขายออนไลน์นะครับปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้ลองกลับไปดูกันก่อนนะครับว่าท่านมีรายได้ข้อไหนแล้วค่อยเลือกชนิดแบบที่จะยื่นนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปยื่นนะครับผมอยากจะให้ท่านลองไปใช้ตัว My Tax Account นะครับ ของสรรพากรนะครับระบบเขาจะแสดงรายได้แล้วก็ ค่าลดหย่อนของท่านทั้งหลายนะครับที่มี อยู่ใน ปีของนั้นๆนะครับ ถ้าข้อมูลไม่ตรงแล้วเรามีข้อมูลเรามีเอกสารมี paper อยู่เราก็ยื่นตามจริงยื่นตามเอกสารจริงแล้วก็สแกนไปที่ในหน้าเว็บสรรพากรนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบให้เอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระบวนการของเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวถ้ามีขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมเขาก็จะส่ง ข้อความมาใส่ในตัวหน้าเว็บของเขานะครับเราก็ไปอัปเดตดูกันเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าแนะนำครับก็อยากจะให้ไปยื่นทางเว็บไซต์จะดีที่สุดเพราะมันจะเร็วแล้วก็จะได้เงินคืนได้เร็ว นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตสิ่งดีๆความรู้ดีๆอย่างนี้เพิ่มอีกขอบคุณมากครับ